สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบเจอยายนิวคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอย ศิริชัย ล่าสุดบอสบอยทำแบบนี้ให้กับลูกๆในวง FC ชื่นชมมาก แห่คอมเมนต์รัวๆ พี่น้องจ้า แม่นหยังเนาะ ก็คือว่าล่าสุดบอสบอย ศิริชัยลาวก็เอิ้นลูกๆทีมงานลาวเนาะพี่น้อง คอนวอยน้องๆแดนเซอร์ว่าซั่นว่าให้มารับเสื้อ ลาวแจกเสื้อกันหนาวแต่สมัยลาวเป็นบ่าวเป็นหนุ่มอยู่พี่น้องจ้า ลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้อง เอาเสื้อเก่ามาแบ่งปันน้องๆ สำหรับใครที่ไม่มีเสื้อกันหนาวครับ ซั่นลาวบอกว่า ผู้ที่มีแล้วก็ให้ผ่านๆไปเด้อ บ่อยากให้ผู้ที่บ่มีอีหลีว่าซั่นลาวว่านะ เพราะว่าอากาศมันหนาว เริ่มหนาวแล้ว ก็อยากให้น้องๆ ลูกๆสู่ผู้สู่คนได้ใส่เสื้อกันหนาวเนาะพี่น้องจ้า ลาวว่าบางคนน่ะเบิ่งคือยังบ่มีเสื้อกันหนาวอีหลี เพราะฉะนั้นก็อยากให้แต่ผู้ที่มี ถ้าว่าผู้ใดบ่ได้ก็อย่าเสียใจเด้อ ถ้ามาหลาย เพราะว่าถ้ามื้ออื่นมื้อฮือ ถ้าลาวได้ไปขอนแก่น ลาวก็จะไปเบิ่งเสื้อมาอีกว่าซั่นพี่น้อง ลาวก็บอกเนาะว่าบ่ต้องให้เสียใจ เพราะว่ามีมันก็บ่มีบ่หลายว่าซั่น แต่ว่าก็บรรยากาศอบอุ่นน่าฮักคักพี่น้อง หมู่เจ้าเข้าไปเบิ่งคลิปเต็มในเพจบอย ศิริชัย หมอลำใจเกินร้อยเด้อ ยายนิวก็เอาภาพมาให้เบิ่งบรรยากาศอบอุ่นน่ารักมากพี่น้อง บอสบอย ศิริชัยลาวเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ คนหล่อใจบุญพี่น้อง ท่านนี้ก็ว่าเป็นบอสที่ดีมาก มีน้ำใจให้กับลูกน้อง น่ารักที่สุดเลยค่ะ ซื้อมาแจกเลยจ้า บอสบอย ใจดีมาก พี่น้องจ้า มันก็บ่แม่นลูกน้องลาวก็หลายคนเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าน้อยๆคนเนาะพี่น้องจ้า ขอให้ร่ำรวยเด้อ คุณบอย คุณแอน หัวหน้าที่ดีมากๆ สุดยอดของหัวหน้า จิตใจดีคักจ้า ซั่นพี่น้องจ้า แม่นอีหลีล่ะพี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆ บอสบอยใจดีมาก สุดยอดความเป็นห่วง กลัวลูกๆหนาว สุดยอดบอสบอย ผู้นำทีมงาน พี่น้อง ลาวก็บอกว่ามีแต่เสื้อยี่ห้อพุ้นเด้อ ลาวบอกว่ามีแต่อย่างดีเด้อพี่น้องจ้า อยากไปเป็นลูกน้องนำบอสเด้ สะออนความฮักลูกน้อง เอาใจใส่ลูกน้องทุกคนเลย น่ารักที่สุดเลยค่ะ เป็นตาฮักหลาย สุดยอดมากจริงๆ บอสบอย พี่น้องจ้า น่าฮักคักเนาะพี่น้อง มีแล้วก็แบ่งปันลูกๆ ลาวว่าเก็บไว้ก็บ่ได้ใช้ก็เสียถิ่มซื่อๆ เพราะฉะนั้นเอามาแจกลูกๆ คอนวอยน้องๆแดนเซอร์ดีกว่า เพราะว่าเก็บไว้ไปก็เก่าไปซื่อๆ ว่าซั่นพี่น้อง แม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ๋า มันบ่ได้ใช้ก็คือเสียไปซื่อๆ FC ก็บอก โอ้ บอสบอย ซอแอน สุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋า เป็นผู้นำทีมงานที่ห่วงใยลูกน้องดีคักพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้บอสบอย ซอแอน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย